เดี๋ยวนี้เขามีเสียง เกมด้วยนะ แบบ Yes by Daylight เมื่อกี้ผมอัดไปทันเนี่ย สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ ขอต้อนรับสู่ MiHaRu Channel นะฮะ <laughs> ลืมชื่อ Channel ตัวเองทุกรอบเลยว่ะ ให้ตายเถอะกู <laughs> เดี๋ยวผมจะกลับไปใช้ชื่อ MiHaRu เหมือนเดิมแล้วฮะ MiHaRu สึ หรือเปล่า เพราะจริงๆชื่อเดิมก็คือ MiHaRu นะฮะ แล้วก็มีโลโก้แล้ว จริงๆมีโลโก้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ไม่ได้เอาลงไว้ เพราะว่า Dead by Daylight เนี่ยผมไม่ได้เล่นนานมาก แล้วก็เมื่อวานนะครับ ไม่สิต้องเรียกว่าวันนี้วันเสาร์นะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปในช่วงบ่ายไปเพราะว่า เอ่อผมมีติวภาษาอังกฤษ ซึ่ง เอ่อผมไม่ว่างครับ <laughs> ไม่ว่างทั้งวันเลย เออ กราฟิกนะครับ ultra เลยเหรอ เอา high ก็พอแล้ว โอเค ไป ขอ Play Must Survival แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นนานมาก ๆ แบบมาก ๆ มาก ๆ <laughs> ไม่เล่นนานมากครับ ลืมไปแล้วเนี่ย skill การจงจุกอะไรเนี่ย Leon S. Kennedy นะครับ Jill Valentine เอ่ออันอันนี้มาไงวะเนี่ย เออเรามีคนนี้ด้วยเหรอ ยันจินลีเนี่ย ใครวะ เอ่อ storage นะครับ ไปดูที่ storage หน่อยกัน เรามี shader อยู่ที่ เก้าร้อย น้อยมากเลย อยากซื้อ skin นี้ให้ เฟิงหมิงอะ skin ใส่ skin ชาวบ้านไปก่อนก็ได้นะ เออ จริงเราเติม เฉดสักนิดนึงก็น่าจะโอเคนะครับ เนี่ยอันนี้กำลังเหมาะ แล้วก็ กระโปรง นี่ครับผมชอบแบบถุงน่องมากกว่า นี่มันให้ feel แบบ เออให้ feel แบบน่ารักน่ารักดี อันนี้มีแชทนะครับ มี อะไรอะ แคร์คิสจิล แคร์เป็นตัวละครที่เราต้องซื้อนะครับ unlock เป็นเซตต่อเป็นชุดต่อ อ๋อชุดชุดของแคร์คือคือแคร์เนี่ยคือชุดของจิล มันคือ skin <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ generator โอเค อืม อ๋อแล้วลีออนก็คือ คิสนี่เหรอ อ๋อชัวร์เลย แล้วอย่าบอกนะว่า Nemesis เนี่ยมี เนมิซิสผมต้อง อ๋อ ต้องใช้ เซโอล่าในการปลด แล้วก็มีบัตรพลอยต์ มีอะไรเพิ่มเติมไหม อืม ผมไม่มีอะไรให้ใช้ครับ เอาจริงผมเป็นคนไม่ใช้ไอเทมอยู่แล้ว โหดเนี่ยโหดเนี่ย ไม่ใช่ คือจริงผมเป็นคนไม่ชอบใช้ไอเทมนะ เพราะว่ามันเปลือง เนื่องจากว่าเราเก็บไอเทมไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า คือด้วยความที่ว่าผมไม่ให้เล่นนานนะครับ นานๆทีผมก็เล่นทีนะครับ เกมแบบนี้ แล้วก็ Rainbow Six เดี๋ยวก็น่าจะลง วันอาทิตย์เนี่ยน่าจะลงสองคลิป แล้วก็วันวันจันทร์ วันจันทร์ลงหนึ่งคลิป แล้วก็วันอังคารจะเป็นคลิปเล่น Vanguard Overdress นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาได้แล้ว ก็ใครที่รอ Vanguard รอคลิปเล่น Vanguard อยู่ก็รอนิดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนสิงหามีเล่น Vanguard อีกรอบหนึ่ง คือ Vanguard ในรอบเนี้ยของวันอังคารที่จะถึงเนี่ยจะเป็น ซีซั่นสุดท้าย ถือว่าเป็นซีซั่นสุดท้ายสำหรับอ่าสำหรับซีรีส์ ของไม่ต้องเรียกว่า deck ที่ผมเล่นอยู่ เรียกว่าเป็นซีซั่นสุดท้ายสำหรับ deck ที่ผมเล่นอยู่ คือ deck ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมจะปล่อยขายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไป ลงทุนกับอีก deck หนึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจริงๆเนี่ยผมอยากจะเก็บ deck นี้ไว้แต่ว่าพอดีว่ากล่องใส่ของผม เอ่อเรียกว่ากล่องใส่การ์ดแล้วกันกล่องกล่องใส่การ์ดผมมันไม่มันไม่พอ ถ้าสมมติว่าเดือนสิงหาผมได้กล่องใส่การ์ดมาเพิ่มอีกผมอาจจะอาจจะไม่ซื้อเอ้ยอาจจะไม่อาจจะไม่ขาย อาจจะขายแค่ deck รองไป แต่คือผมค่อนข้างเสียดายนิดนึง เพราะว่า deck นี้มันก็ปั้นมากับมือเนาะจริงๆก็เดี๋ยวอาจจะอาจจะเก็บไว้แหละเออเพราะว่าเดี๋ยวของมันต้องอาจจะได้ใช้ในภายภาคหน้า เดี๋ยวของมันจะเริ่มหายากเลย <laughs> เราต้องคิดเผื่อไว้ก่อนนะทุกคน คือว่ามันจะมันจะไม่เจอห้องเลยเหรอเนี่ย ก็จริงดิแล้วเล่น Dead by Daylight กลับมาเล่น Dead by Daylight นี่คือไม่เจอห้องเลยใช่ไหม อืม เราเราควรต้องรอต่อไปนะครับ ระหว่างรอที่ผมลงไปหยิบขนมแล้วก็ลงไปทิ้งขยะลงถังขยะนี่ ชิวๆเลยนะชิวๆเลยนะ คือไปไปนั่งทำอย่างอื่นรอยังได้เลยฮะกลับมาอีกทียังหาห้องไม่เจอเชื่อดิเชื่อไหม ทุกคนเชื่อเชื่อในความคิดผมไหมอ้าว เอ้ยหมดความน่าเชื่อถือไปเลย เอออ่ะอ่ะอย่างน้อยก็ได้ห้องเหรอวะอ่ะ ปิงปิงเขียวอะ อ่าปิงเขียวอยู่ครับ ไม่ได้เล่นนานมากๆมากๆถึงมากๆที่สุดนะฮะ ระหว่างรอนะครับ killer ไม่กดนะ น่าจะเช็คโปรไฟล์ครับดูท่าแล้ว เช็คโปรไฟล์ทุกคนนะดูท่านะ เออ killer เขาอยากรู้ไงว่า โอ้โหผมเพิ่งกลับมาเล่นด้วยแล้วโปรไฟล์ผมเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมง <laughs> เขาจะหาว่าผมเล่นเก่งไหมวะ เฮ้ยผมนี่เล่นโคตรอ่อนเลยนะเว้ย ผมไม่เล่นนานมาก คือผมไปเล่น Home Sweet Home Survivor Survive ก็จริงแต่ มันก็คนละ feeling กันนะครับ คนละ feeling กันเลยนะ บอกให้ Home Sweet Home Survive มันไม่เหมือนกันนะครับ เออว่ะ ลืมพวก offering เรื่องแบบเพิ่ม Blood Point อะไรเนี่ย เขาจะเล่นกับเราปะวะ คือเรากลับไม่ คือเรากลับมาชิวๆไง เรากลับแบบแบบ จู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  ช่วงนี้ครับก็เนื่องจากภาวะวิกฤตโควิดระบาดก็เล่นเกมอยู่บ้านครับทำงานอยู่บ้าน ใครที่ work from home ไม่ได้ก็พยายาม save นะฮะ safety ตัวเองไว้ไม่ให้ไปสัมผัสกับใคร หรือไปสัมผัสกับใครมาก็ตามก็อย่าลืมล้าง ล้างมือล้างหน้าล้างตาครับหรือว่าพกเจลแอลกอฮอล์อะไรก็ตามก็พกไปด้วยนะครับ เออ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะฮะ ผมอาจจะให้ข้อมูลอะไรได้ไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนเรื่องวัคซีนนั้นก็อย่างที่บอกครับว่าใครเป็นโรคประจำตัวก็อย่าลืมไปตรวจก่อนนะครับ ว่าแพ้วัคซีนอันไหนหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าคุณไม่แพ้วัคซีนอะไรเลย คุณก็เลือกอันที่ดีที่สุดสำหรับคุณไปก็ได้ครับ นั่นนะครับ คือวิธีที่ดีที่สุดนะฮะ เนาะ ผมอาจจะไม่ได้ช่ำชองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมอาจจะแนะนำได้บางส่วนเท่านั้นนะจ๊ะ บางทีก็อาจจะ พูดไงดี คือเราอาจจะแบบ เออ เราอาจจะให้แบบข้อมูลได้ไม่เต็มที่เท่าหมออย่างเงี้ย เออ คุณควรไปปรึกษาแพทย์นะ ปรึกษาผมไม่ได้ เอ้ย เชี่ย ไม่ได้นั้น I'm sorry about this จงใจแต่เจตนา พอแล้วไอ้สัตว์ ไม่ขึ้นวะ อ๋อ ไปจ้องคนอื่นอยู่เนี่ย ผมไม่เห็นไมเคิลเลยนะ อ้าว เจ็บหนึ่งครับ คือผมพยายามเนี่ย คือ Home Sweet Home Survive ไม่มีแบบแต้มแบบแต้มแบบ good good skill check อะไรเงี้ย เดี๋ยวดูนะฮะ โอเค จริงๆ เพื่อนล้มวนควรจะได้หนึ่งเครื่องแต่ผม ปั่นกระจอกมาก <laughs> ผมขออภัยเพื่อนๆ มันต้องปั่นหลายๆคนนะฮะ มันน่าจะคืบ ไม่เชื่อ โอ้หนึ่งคนหนึ่งเครื่องว่ะ อยู่ใกล้ๆครับ เอ่อ มันขึ้นจะมาตรงนี้เปล่า ผมว่าน่าจะมี ผมอยู่ใกล้ด้วย อ่าห้าสิบสักห้าสิบ อันนี้ perfect skill ครับ พวกแต้ม skill เนี้ยมันควรจะขึ้นเยอะกว่านี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้มันก็แล้วแต่ตัวเกมด้วยนะครับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งรีบดิ มันยังได้อยู่ได้อีกเครื่องนึง เพื่อนอย่าเพิ่งรีบดิ เพื่อนล้มไวอ่ะ โอ้โห อุ้ย โอ้โห เจ็บจังเลย โอเค สวยครับ เพื่อน เพื่อน เพื่อนรอดครับ เพื่อนรอด เพราะว่า เชื่อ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  ไปแล้ว ไปแล้ว เออ ขอหนึ่ง ขอหนึ่งจึก ขอหนึ่งจึก ไปแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้ย เฮ้ย เชี่ยเอ้ย เข้าตู้ไม่ทันเหรอวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมได้สองเครื่องครับ ยังดี ยังดีครับ อ่า เครื่องผมมันเก้าเก้าไว้หนึ่งฮะ รู้สึกว่าผมไม่ชินเลย ไม่เล่นนานด้วยฮะ ฝีมืออาจจะตกไปเยอะเหมือนกัน เรื่องฝีมือนี่ไม่ต้องห่วงครับ ไก่แน่นอน เอกอีเอกเอกครับ ไก่ที่เรียกพี่ฮะ โอเคครับ อ่า มันอีก มันมีอีกเครื่องนึงผมไม่รู้ว่าเพื่อนจุดไปยังนะ แต่เพื่อนน่าจะไปตรงนู้นนะครับ เขาน่าจะมีบาร์บีคิวครับ ดูท่าแล้วที่เขาตรงไปตรงนั้นฮะ อ่า เพื่อนแยกกัน เพื่อน เพื่อนแยกกันปั่นใช่ไหม ผมปั่นตรงจุดนู้นไปอ่ะ มันน่าจะเก้าเก้าไปนะนั่นคือมันจุดได้เลยครับ คือว่าเขาไปไล่ครับ อ่า วิ่งมาช่วยได้ครับ เพราะว่าชิลครับ ตอนนี้ชิล ว่ามันโอกาสยากครับ ต้องรอให้เขาลงก่อนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเขามี อ่า ขั้นสามถาวรหรือเปล่านะ แต่ไมเคิลรู้สึกว่าเหมือนจะเล่นยากขึ้นครับ เราก็ได้แต่รอความหวังไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือความหวังริบหรี่ครับ เพื่อนอาจจะไม่มาช่วยหรืออาจจะอาจจะช่วยครับ ต้องดูว่า อ่าโอกาสที่เขาจะช่วยนะครับ มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเขากำลังวิ่งมาเขากำลังใจจดใจจ่อว่าเขาจะวิ่งมาหรือเปล่า แต่ว่า killer อยู่ใกล้ๆครับ ถ้าเป็นผมนะ killer เขาจะเดินมาหาผมก่อนนะครับ ซึ่งไม่ใช่โอกาสที่ดีแน่นอน เป็นผมนะครับ ไม่ดีครับ เออ เออ เป็นเป็นผมผมให้ขึ้นเบสสองไปเลยเพราะว่าเพื่อนน่าจะมาช่วยไม่ทันนะครับ อ่า เอ้ยเหมือนเมื่อกี้มันมีอะไรขึ้นด้วยอะ skill check หรอ เดี๋ยวนี้มี skill ชง skill check ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ย่ำแย่ครับย่ำแย่ครับย่ำแย่ครับ เพื่อนจะมาช่วยทันไหมไม่ทันครับแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนข้างๆใจ สองจิตสองใจครับ คือว่าผมปั่นเก้าเก้าไปเครื่องหนึ่งแล้ว มันโอกาสดีมากนะเมื่อกี้ เสียดายครับแต้มผมน้อยไปหน่อย อ่าได้น่าจะได้อีกสักเกมหรือเปล่า <laughs> แต้มผมน้อยไปหน่อย คือผมจุกได้ไม่นานด้วยแหละ แต่ว่าเขาก็ได้ไปสองเครื่องนะ มันก็ถามว่าถ้าถ่วงถ้าเรื่องของการถ่วงเวลาผมถ่วงได้ดีไหม ได้ดีครับถ่วงเวลาได้ค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่าเพื่อน เพื่อน เขาสองจิตสองใจเขาไม่อยากเขาไม่ค่อยอยากมาช่วยครับ คือเขาเหมือนแบบลังเลว่าจะช่วยดีไหม แล้วเขาคือจริงๆเมื่อกี้เขาวิ่งมาหาเขาช่วยได้อะแต่ว่าเหมือนแบบ เขาลังเลอยู่ <laughs> นี่ครับผม ผมต้องรอห้อง ถ้าสมมติว่ามันเกินสิบเก้านาทีผมก็อาจจะปิดคลิปไปเลยนะ ยังที่บอกว่ามันค่อนคือผมไม่อยากให้มันใช้เวลานานครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมไปติด เอ่อสิบสองหาง แล้วก็เหมือนเซิร์ฟ เหมือนเซิร์ฟ จะเน่า <laughs> เหมือนเซิร์ฟจะเน่านะฮะ เหมือนเซิร์ฟตอนนี้คือเริ่มเริ่มแบบ เออเริ่มเริ่มไม่ดีแล้ว คือไม่ไม่หมายความว่า เซิร์ฟอะคือเซิร์ฟอะไม่มีปัญหา เซิร์ฟอะมันมีปัญหาทุกวันอยู่แล้วไอ้ที่มันมันมีปัญหามากกว่านั้นคือมันเรื่องของการ ของโดนโคลนอะไรเงี้ยเออมันเริ่มเกิดแล้วไง คนก็เริ่มแบบไม่ค่อยพอใจกันแล้ว อืม ก็ได้แต่ทำใจไปก่อนนะครับ คือว่ามันจะไปเจอห้องจริงเหรอ ผมให้เวลา ห้านาทีก็พอแล้วสองนาทีสองนาทีพอดีกว่า เอ้ย เออ สองนาทีพอไหม สองนาทีแล้วกัน สม ถ้าสมมติว่าภายในสองนาทีเนี้ย เอ่อ ยังหาห้องไม่เจอก็ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับ ผมบอกอย่างนี้ทุกคลิปนะครับ เพราะว่ามีแค่พวกคุณเท่านั้นนะครับ ที่สามารถ ทำสิ่งนี้ได้ครับ เป็นแค่พวกคุณเท่านั้นนะครับ มีแค่พวกคุณเท่านั้นนะครับ พวกคุณ ส่วนใหญ่จะสามารถ เพิ่มยอดวิว จะสามารถกดไลค์ แล้วก็สามารถกด Subscribe ให้กับช่องผมได้ มีแค่พวกคุณเท่านั้นนะครับ ผมมั่นใจครับว่าพวกคุณจะสามารถทำสิ่งนี้ให้หกให้กับช anel ของผมได้ ผมรู้ว่าตัวเองอาจจะยังไม่เก่งพอที่จะชักจูงให้พวกคุณ มาติดตามผมในขณะนั้น แต่ผมเชื่อว่า ในไม่ช้าพวกคุณต้องชอบผมแน่นอน อ้าว <laughs> กำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดวลีเด็ดเลย หาห้องเจอเฉย <laughs> เออ โอเค ได้อีกตาหนึ่งครับ Home Sweet Home Survive มีทัวร์นาเมนต์ครับ ซึ่งผมคงไม่ลงนะ เพราะว่าผมไก่มาก <laughs> ผมจุกผมยังจุกไม่ได้เลย เออ Dead by Daylight ผมก็เริ่มจุกไม่ค่อยเป็นแล้วเนี่ย เออ เกมอื่นๆตอนนี้ผมก็คิดว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเลยครับ ในการ ทำให้ตัวเองกลับมาช่ำชองในเกมแบบนี้ เอ่อ ทุกคนคิดถึง Rainbow Six กันไหมครับ ผมว่าผมอาจจะผมอาจจะเล่น Rainbow Six นะฮะ ผมอาจจะเล่น Rainbow Six Rainbow Six Siege นะครับ ซึ่งใช้อาจจะใช้เวลา คิดอยู่ครับ อาจจะมีโปรล็อกในการเล่น อีกเยอะเลย มีเกมมีเกมให้ผมเล่นอีกเยอะเลยครับ อืม ต้องต้องคิดนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่า คือคือผมแบบเป็นช่องที่แบบเล่นเล่นไปเรื่อยนะเอาจริงผมเล่นไปแบบ มีเกมไหนก็เล่นเล่นเล่นไปหมดนะฮะทุกเกม เออเล่นหมดทุกเกมนะครับ พอเล่นหมดทุกเกมมันก็เลยแบบ ยังไงดีนะยังไงดีนะเล่นเกมอะไรดีนะ <laughs> The Sims The Sims ก็ คิดมันต้องคิดเนื้อเรื่องนะจริงผมเป็นคนคิด story อะไรได้ยากครับ เป็นคนหัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในด้านเรื่องของคิด story อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนแบบ หัวทึบนะหัวทึบ เมื่อเกิดใกล้กันอย่างนี้ killer น่าจะรู้นะครับอะไรอย่างนี้ killer เป็นผม เป็นผมผมเดินมาตรงนี้ครับเพราะว่าฝั่งนู้นหาไม่เจอแน่นอน เอ่อถ้าเป็นผมนะครับ killer น่าจะเกิดฝั่งนู้นครับเกิดฝั่งที่ผมมองอยู่ แล้วเราก็ต้อง ทำการเดินครับค่อยๆเดินไปดีกว่า เอ่อเขาวนอยู่ตรงนู้นนะ เห็นแล้ว อุ้ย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  โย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  โอเค เดอะเฮกครับ สวยครับ อ่าผมมั่นใจว่าเขาอาจจะวางกับดักแถบไว้ตรงนู้นครับ ซึ่งเขาน่าจะวางไว้แถวนี้แน่นอน เป็นผมนะผมจะวางไว้ตรงจุดจุกครับเพราะว่ามันจะทำให้คนตกใจเล่น พวกหน้าต่างบันได มีสถานที่ที่แบบ คนชอบไปวนกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเป็นผมผมวาง ตรงนี้มีจุดให้ปั่นเครื่องแมปมันเล็กนะครับแมปนี้มันเล็ก ข้างค่อนข้างเล็ก หาง่ายครับหาจับตัวง่าย โอเค perfect skill ครับ great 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 skill เดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็น great skill ครับ อ่า ยู ไอ ใหม่ผมรู้สึกว่าผมไม่คุ้นตาเหลือเกิน <laughs> ผมรู้สึกว่าผมรกตามากครับปกติ ยู ไอ มันเป็น แถบด้านล่างไง ไว้ ด้วย โอ้โหรู้อีก รู้ทีรู้ดี คุณยายรู้ดี อุ้ย เอาสิมาเลย โอ้ดักไว้ตรงนี้ครับ ดักเก่งดักเก่ง โอ้ขอบคุณนะครับสำหรับพันแต้ม โอเคคุณยายไปนู่นแล้วครับ โอเค ถ้าแล้วคุณยายน่าจะมี perk ไล่ล่าหรือเปล่า เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้ด้วยนะ หมุนว่ะหมุนว่ะ เฮ้ย ไม่เห็นเหรอวะ โอ้แล้วเพื่อนแม่งลากมาตรงนี้ตายหาแล้วกูตายแล้ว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 ไปเอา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 โอ้โหหมุนไม่ทัน โอ้เพื่อนแม่งใจร้าย คนใจร้ายมักเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ จริงๆเมื่อกี้ก็มีใกล้ๆนะเสาใกล้ๆคุณยาย ก็ไม่วางเขาไม่เขาเขาไม่วาง ไม่วางกับดักไว้ เพื่อนอีกคนแม่งอยู่โคตรไกล แต่ก็ดีครับสี่เครื่องแล้วครับถือว่าโอเคครับ mission ผมไม่ได้เลวร้ายครับ ถือว่าถือว่า เครื่องเครื่องเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องไงว่าเราไม่ได้อ่อนเกินไป <laughs> เราไม่โดนไล่ตั้งแต่แรกๆไง แล้วผมล้มเร็วเร็วไปหน่อย โหแล้วเพื่อนวุ่นวายมากก็ซับสองคนนั้นอีกคนนึงเขาปั่นอยู่ครับเขาทำหน้าที่ได้ดีครับถ้าเขาปั่นเสร็จหนึ่งเครื่องก่อนที่เพื่อนอีกคนนึงจะล้มก็โอเคครับ มันจะเป็นอะไรที่ perfect มากเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยน่าจะจุกอยู่ตรงกลางครับ ส่วนอีกคนนึงปั่นปั่นอยู่ครับ ปั่นยังไม่ไม่สนใจผมเลยครับ มาได้นะอีกคนนึงเขาจุกอยู่อะแต่ไม่มีใครเขารู้จังหวะเลยอะเขาน่าจะเอาอีกเครื่องนึงให้เสร็จก่อนหรือเปล่า ระหว่างอ๋อโอเคเสร็จสองเครื่องเลยเหรอเฮ้ยเจ๋วว่ะ โอ้ยจะเฟสสองแล้วนะต้องรีบวิ่งแล้วนะ เฮ้ยคนนี้วิ่งมาทันครับสำหรับเมกโทมัส ใช้ได้ครับโอ้ยเฟสสองพอดี ชิบหาย โอ้ยอย่ามาไล่กู ทำไมเป็นไรกับกูวะเนี่ยโอ้โอ้โหเป็นไรกับกูนักหนาวะมึงไล่แต่คนเดิมมึงจะเอาให้กูตายใช่ไหม โอ้น่ารำคาญอันนี้เรียกว่า killer สายเอาคนเดียว เอาคนเดียวให้ตายก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บแต่มันก็เป็นอีกหนึ่ง tactic ในการเล่นนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรแต่รู้สึกมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เจอแบบนี้ แล้วก็เอ้ยแต่ว่าถือว่าได้สองเครื่องก็โอเคครับ perfect อยู่แล้วผมได้แต้มน้อยมากฮะ คือจะเอาไป ลงบัตร point ลง perk งี้ก็ไม่ได้เนาะ เอาเถอะไม่ซีไม่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ โอเคครับยี่สิบสามนาทีแล้ว อ่า <laughs> อย่างที่บอกครับเพราะว่าผมมีเวลาจำกัดนิดนึงเพราะว่า เนื่องจากว่าเอ่อในแต่ละวันผมมีกิจกรรมในการทำค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะก็ก็เลย ก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาคือจริงมันมีเวลาครับแต่ว่าเวลามันน้อยมากคือผมตอนเนี้ย ผมเอาเวลาไปลงกับอย่างอื่นหมดก็ ก็ขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้ลงคลิป ก็สำหรับใครที่ติดตามผมอยู่ครับก็ขอให้กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้อาจจะได้ไม่ต้องพลาดในคลิปใหม่ๆที่อัพลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมนะครับมีแค่พวกคุณเท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้ครับกด Like กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ